มีเพลงในหัวใจ ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะ หนูจะฝึกแบบ รีวิวไปแล้วก็ พอเรามีขาตั้งกล้องแล้ว แต่ขาตั้งกล้องอันเนี้ยมันแบบ อยากให้ทุกคนดูว่า มันต้องตั้งแบบเลื่อนกล้องมาข้างๆไม่อย่างนั้นมันจะเสี่ยงไปแบบว่า หายไปอ่ะ รอรายการชาลิดารีวิวอาหารอุ๊ย เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เอาข้าวมาแล้วทุกคน ทุกคนอยากดูชาลีรีวิวกินข้าวก่อนปะล่ะ แปะหัวใจเอาไว้ มันร้องยังไงนะ เปิดแป๊บนึง เดี๋ยวขอร้องเพลงนี้ก่อนไป ชอบมากน้องเจ้านายกับจูจูนี่ พี่ผาบอกว่ากลัว ทุกคน ทุกคนอยากฟังไหมล่ะ หนู พี่ผาพี่ผาบอกว่าระวังลิขสิทธิ์หนูบอกเลยว่าหนูร้องค่ะไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์จับหนูไม่ได้หรอก เพราะว่าหนูร้องอ่ะเพราะเกินเขา ข้าวมาแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะชวนเพื่อนมาไลฟ์ด้วย
มีคนมากมายมาทัก
หนูต้องรอร้องตรงท่อนน้องจูจูนี่หรือเปล่าอ่ะ
ใครชมเธอน่ารักทำเป็นแค่คิดว่า
อยากสั่งบราวนี่พี่มอส พี่มอส พี่มอสจะทำขายเมื่อไหร่พี่มอสบอกทุกคน ร้องเกิน <laughs> ใช่พี่นัทร้องเพราะเกินต้นฉบับ
เธอเท่าไร But I can't call you
ฟังแล้วเหมือนแบบน้องเจ้านายมาอยู่ตรงนี้
เพื่อนสนิทฉันเข้าใจ ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์ถ้าจะหึงก็คงจะผิดเอาหัวแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
มีอะไรติดฟันไหม
แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่าง
ใต้คอมเมนต์
เพื่อว่าใครที่เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ขอวางบราวนี่ก่อนนะคะ เพราะว่ามัน นักร้องเหมือนแบบบราวนี่ติดคอ ใจเอาไว้ข้างคำว่าคิดถึง พี่ผาช่วยไปคอมเมนต์ข้างหน้าเลยได้ไหมอย่ามาแอบดู พี่ผาคือหนึ่งในแฟนคลับของเรารู้ปะ ดูเราไลฟ์ตั้งแต่การเย่จนมานี้แล้วก็คอมเมนต์ตลอด นักร้องพร้อมแล้ว เออเคลียร์เสียง <laughs> ขำอ่ะบ้าบอ พร้อมแล้ว
รู้ไหมเวลาที่เธอทำดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจเท่าไรหรอก
พอปะพอใช่ปะพอใช่ปะ
เพื่อนเธอ
อืม
ทำได้ก็เพียงแค่มอง แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ อยากบอกให้
นี่ถ้าไม่มีคนห้ามอ่ะที่
เท่าไร
ถ้าไม่มีคนห้ามคือลองทำไปต่อเรื่อยๆเอาแต่หัวเราะกันไม่ได้นะ
แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แต่
หัวใจเอาไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นก็จะได้ไม่คิดไปไกล
ก็เราไม่ได้เป็นอะไรกัน
เขินอะ ใครมาใกล้เธอ อ่ะทุกคนแปะแล้วแปะหัวใจ เอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากกว่าอ่ะลองผิดอ่ะไม่เอาละพอละ ขัด
แต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
แต่ชอบน้องเขามากเลยนะคะ วางเอาไว้แทนฟังใต้คอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล
ก็เราไม่ได้เป็นอะไรกัน
พอละ ทุกคนเขินนะลองผิดลองถูกไม่ว่ากันนะ บ้าบอ กินข้าวกันหรือยังทุกคน เพราะค่ะร้องเพลงทิพย์ เอา เด้อ ไม่ได้เด้อ ฟังด้วยหัวใจยังไงก็เพราะ ขอบคุณคุณเต้มากเลยนะคะ ที่เห็นไหมบอกแล้วว่าร้องเพราะทุกคนต้องใช้ใจฟังมันถึงจะเพราะ งานหน้าต้องร้องเพลงนี้แล้วได้เลยค่ะเดี๋ยวจะขอไปฝึกก่อนนะคะทุกคน